ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้เชลซีพ่ายจุดโทษลิเวอร์พูลชวดแชมป์คาราบาวครับขณะที่โทมัสทูเคิลออกมาปกป้องเกป้าหลังจากยิงจุดโทษพลาดสื่อ tier หนึ่งอย่างแมตต์ลอชี้เมนดี้ควรได้ลงเฝ้าเสาในช่วงการดวลจุดโทษทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทกันเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ รวมไปถึงผลสกอร์แล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจ ถ้ามีอัปเดตในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาก็จะมาพูดคุยกับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ก่อนที่จะไปติดตามหลังเกมที่เชลซีพ่ายลิเวอร์พูลจากการดวลจุดโทษในฟุตบอลคาราบาวครับนะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ครับ เท่ๆ แบบนี้ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าคลิกไปได้ครับที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วย ส่วนวันนี้อย่าลืมนะครับ ช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ย2ทุ่มโดยประมาณครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในรายการสิงห์ World of Football Guru Live ครับ มาพูดคุยหลังเกมที่เชลซีเจอกับลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับแหมก็เชลซีแพ้จุดโทษ แต่ว่าเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยม เดี๋ยวมาว่ากันหลังเกมนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูการแถลงข่าวของโทมัสทูเคิลแล้วก็เหตุการณ์หลังจากเกป้าพลาดจุดโทษนะครับ ก็ไปดู line up เมื่อวานนี้กันหน่อยครับ ที่เชลซีเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ จบ 0-0 แล้วก็ยิงจุดโทษกันต้องบอกว่าโคตรมันนะครับ ยิงกันเป็น 10 คนเลย วนกันจนมาถึงเกป้า สุดท้ายเกป้ายิงจุดโทษไม่เข้านะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเชลซีจัดทัพก็ จัดเท่าที่จัดได้เลยครับ มีพลิกโผคือเมนดี้ได้ลงเล่นแทนเกป้าเป็นตัวจริงครับ เกมรับรูดิเกอร์เตโกซิวาแล้วก็อย่างที่บอกครับคริสเตนเซนเจ็บ ก็เลยต้องใช้เทรโวชาโลบาลงเล่นนะครับ ขวานี่เป็นอัสปริเกต้าซ้ายเป็นมาโกสลองโซ คู่กลางเป็นโควาซิชกับกองเต้ แนวรุกมีพูลิซิชแล้วก็เมสันเมาส์ครับ ฟิตกลับมาลงสนามได้ แล้วก็ตัวรุกเป็น ไคฮาเวสนะครับ ก็อีกคนหนึ่งที่กลับมาได้ก็คือมาเตโอโควาซิชที่มีการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ก็กลับมาได้ ส่วนลิเวอร์พูลครับคามินเคเลเฮอร์เป็นประตูเกมรับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนซ้ายไปอดูโรบสัน เซนเตอร์เป็นโจมาติปกับเฟอร์กิลฟันไดกลางจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยนาบิเกตาตอนแรกเนี่ยเป็น เตโก้คันทาร่านะครับแต่ไปเจ็บตอนวอร์มนะฮะแนวรุกก็เป็นโมเมดซาร่าเซโดมาเน่แล้วก็หลุยส์ดิอาสก็ดิโก้โจต้า ฟิตไม่ทันนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับทั้งเกมนี่มันมากๆใครไม่ตื่นมาดูนี่บอกต้องใช้ว่าโคตรพลาดนะครับโอ้เมนดี้โกหรือกาวแกเหนียวเหลือเกินแล้วก็เสมอกัน120 นาทีสุดท้ายยิงจุดโทษยิงเข้ากันมาหมดครับจนมาถึงเกป้าครับแหมเคเลเฮอร์นี่ยิงเข้าแต่เกป้ายิงไม่เข้าก็เลยทำให้เชลซีแพ้จุดโทษไปชวดกันได้แชมป์แรกของอังกฤษนะถ้วยแรกของอังกฤษนะครับที่ เชลซีนี่ปกติแล้วการดวลจุดโทษนี่เพิ่งทำมาได้ดีด้วยในฟุตบอลยูฟ่าซูเปอร์คัพแต่ว่าแหมเกป้านี่เก็บพุ่งผิดทุกทางแต่แฟนเชลซีครับอย่าไปโทษครับนี่คือการดวลจุดโทษและที่สำคัญใครที่ตื่นมาดูจะรู้สึกว่าเชลซีเนี่ยมี DNA แบบเดิมเล่นแบบเดิมแล้วก็ทำได้ดีแล้วทำได้ดีมากๆจริงๆนะครับอ่ะส่วนหลังเกมว่าอย่างไรกันบ้างนะครับก็ลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์คาราบาวครับได้สำเร็จครับจากการที่เอาชนะจุดโทษใช่ไหมฮะก็เท่ากับตอนนี้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกครับเป็นสมัยที่ 9 เยอะที่สุดมากกว่าทุกทีมในเกาะอังกฤษครับโดยเกมนี้แม้จะไม่มีสกอร์ในเวลาปกติแต่รูปเกมถือว่าเดือดสุดๆโดยมีถึง4ประตูที่ถูกริบคืนและผู้รักษาประตูของทั้งสองฝั่งก็โชว์ฟอร์ม super save ทั้งคู่นี่ข่าวจาก The Athletic นะครับขณะที่ผลในเกมนี้เนี่ยทำให้เชลซีแพ้นัดชิงบอลถ้วยในประเทศ 4 ครั้งติดต่อกันนะครับในขณะที่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลของเยนคล็อปเก็บชัยชนะในสนามเวมบลีย์ได้นะครับเชลซีนี่4ถ้วยติดต่อกันก็เดาไม่ยากว่ามีอะไรบ้างกับ FA คัพแหละครับ2ครั้งติดๆกันแล้วนะฮะขณะที่อดัมนิวสันบอกว่าโทมัสทูเคิลชื่นชมลูกทีมครับว่าไม่มีอะไรต้องเสียใจเลยครับในคืนนี้เขาภูมิใจกับผลงาน ของลูกทีมทุกคนนะครับมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายและเขาบอกลูกทีมว่า อย่าคิดมากจนนอนไม่หลับเกมนี้สนุกสุดยอดมากๆนะครับทูเคิลมีความสุขมากๆที่ได้มีส่วนร่วมกับเกมนี้มันสุดยอดจริงๆครับโดยทีมต้องการโชคนิดหน่อยเพราะยิงเข้าถึง3ครั้งมีโอกาสทองมากมายครับ เยอะมากๆเลยแล้วก็ผลเสมอในเกมเนี่ยเป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมแล้วนะครับแต่เสียดายเมสันเมาส์มีโอกาสได้ยิงชนเสาไปทีนึงแล้วก็มีจังหวะที่เรียกว่าเอี้ยวตัวยิงแต่ว่ายิงออกนะครับแต่ว่าฟุตบอลครับเป็นเรื่องธรรมดาอย่างน้อยสิ่งที่เราเห็นคือเชลซีเล่นดีนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราต้องการจะเห็นนะครับขณะที่ทูเคิลพูดกับ Sky Sport ครับบอกว่าประตูของลูกาคูที่ล้ำหน้าเนี่ยมันเฉียดฉิวมากๆเขาไม่เข้าใจเต็มที่เท่าไหร่ว่ามีการตีเส้นยังไงก็เลยรู้สึกแย่เกี่ยวกับประตูนี้ครับเพราะบางครั้งทีมก็ต้องการโชคเล็กๆน้อยๆในเกมทั้ง2ทีมเนี่ยก็สมควรเป็นผู้ชนะทั้งคู่เลยถ้าเราเห็นลูกล้ำหน้าลูกาคูเนี่ยก็แหมถ้าล้ำก็คือล้ำครับเราแฟนเชลซีต้องไม่โวยวายแต่ว่า ทูเคิลแกก็งงว่าเอ๊ะตกลงล้ำเนี่ยมันช่วงแขนช่วงไหนอะไรยังไงแต่ก็ยิงเข้าไปเนี่ยได้เฮเกอร์กันหลายรอบนะสำหรับแฟนเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับขณะที่ไซมอนฟิลิปครับนะฮะให้ทัศนะว่าจังหวะล้ำหน้านั้นมันเขาบอกแย่ทุเรศมากๆนะครับที่เกี่ยวกับเส้นที่ตีนะฮะรวมไปถึง VAR ด้วยแล้วก็ผู้ตัดสินทำลายเกมที่ดีที่สุดในเกมนี้ที่เขาเคยดูฟุตบอลมาเลยนะครับแกก็อาจจะโวยวายนะเพราะว่าไซมอนฟิลิปนี่แกเป็นสายข่าวสายเชลซีแล้วก็เป็นแฟนเชลซีตัวยงแกอาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับขณะเดียวกันครับนิซาคิเซล่าให้ทัศนะว่าชาโลบาเนี่ยต้องเย็บถึง6เข็มหลังจากเข้าปะทะโดยจังหวะที่ โดนเนี่ยเข้าไปเนี่ยดูน่ากังขาเสียกว่าลูกล้ำหน้าสิแต่จริงช็อตที่นาบิเกต้าไปยันใส่โทรชาโลบาเนี่ยช็อตเนี้ยผมว่าก็น่าโดนใบแดงนะครับคือมันเป็นการเข้าบอลที่น่าเกลียดด้วยแล้วผมมองว่าน่าจะต้องโดนช็อตเนี้ยน่าต้องโดนอันเนี้ยชัดเจนว่าผู้ตัดสินตัดสินผิดพลาดนะในมุมผมนะครับส่วนตัวนะฮะส่วนตัวชาโลบาเองก็บ่นว่าเขาต้องเย็บหลายเข็มจากการถูกนาบิเกต้าเข้าปะทะผู้ตัดสินก็อยู่ตรงนั้นครับเขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงไม่โดนนะครับ นอกจากนี้ครับโทมัสทูเคิลออกมาปกป้องครับเกป้าที่ยิงพลาดและเซฟจุดโทษไม่ได้เลยครับเขาบอกว่าเขาตัดสินใจเปลี่ยนตัวเกป้าลงมาเพราะเคยทำแบบนี้มาก่อนแล้วครับเนื่องจากเกป้าเนี่ยเซฟจุดโทษได้ดีกว่าเมนดี้เล็กน้อยนะครับแต่บางครั้งสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นแต่ทูเคิลทำด้วยเหตุผลครับและทูเคิลบอกกับนักเตะทุกคนในห้องแต่งตัวแล้วว่าพวกเขาจะไม่กลับไปคิดจนนอนไม่หลับเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นเลยขนาดนั้นนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเมนดี้ยังอยู่ในสนามฉะนั้นอย่าโทษเกป้าให้โทษตัวเขาครับเพราะตัวเขาเองเป็นคนตัดสินใจส่งเกป้าลงสนามบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ผลครับบางครั้งก็ได้ผลแต่นี่แหละคือชีวิตของคนครับมันเป็นคนที่เป็นโค้ชนะฮะมันเจ็บปวดสำหรับเกป้าที่เขาพลาดจุดโทษแต่อย่าโทษนักเตะเลยนะครับนี่แหละครับความสุดยอดของโทมัสทูเคิลออกมาปกป้องนะฮะนักเตะในทีมนะครับว่าเป็นการตัดสินใจของเขาที่เปลี่ยนตัวผิดพลาดสุดยอดครับนี่แหละนี่ฮะ team spirit จะยอดเยี่ยมนักเตะจะ respect ให้ความเคารพโค้ชต้องเป็นแบบนี้นะครับขณะที่เจมี่เรดแนปครับตำหนิการตัดสินใจของโทมัสทูเคิลครับว่าหวังว่าแนวคิดจากการเอาผู้รักษาประตูลงมาดวลจุดโทษจะ work ครับแต่เอดูอาร์เมนดี้คือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกแล้วทูเคิลก็เปลี่ยนเอาเกป้าลงมาแทนครับซึ่งมันน่าจะเป็นเรื่องตลกนะครับเขาบอกว่าเรดแนปไม่ชอบท่าทางของเกป้าตอนยิงจุดโทษเลยครับแล้วนักเตะก็ยิงจุดโทษได้แย่ที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นไม่เข้าใจการตัดสินใจครั้งนี้เลยจริงๆนะครับแต่จริงจุดหนึ่งนะถ้าเราสังเกตดีต้องชมลิเวอร์พูลครับเขาก็ยิงดีครับเขายิงคมด้วยนะฮะแต่เกป้าก็พุ่งผิดทุกลูกจริงๆแหละแต่ว่าผมก็ไม่โทษนะครับมันเป็นการดวลจุดโทษครับมันเป็นความ 50-50 เพียงแต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับเกม บียาร์เรอัลเนี่ยเขาทำได้ดีไงแต่เกมนี้เขาพุ่งผิดค่อนข้างจะเยอะนะครับขณะที่ไซมอนจอห์นสันจาก The Athletic ครับออกมา วิจารณ์พวก commentator ที่ Sky Sports ว่าไม่ได้รู้เรื่องเลยครับว่าทูเคิลเคยตัดสินใจแบบนี้ในเกมยูฟ่าซุปเปอร์คัพที่เกป้าลงมาเซฟจนทีมได้แชมป์นะครับก็มันเคยทำได้อะไม่แปลกใจที่ทูเคิลก็ยังทำอีกนะครับส่วนแมตต์ลอครับ tier หนึ่งครับบอกว่าเขาให้ทัศนะครับว่าเขาทราบดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนเกป้าลงมาดวลจุดโทษมันเป็นเรื่องที่วางแผนไว้แล้วครับแต่ถ้าผู้รักษาประตูในสนามกำลังโชว์ฟอร์มได้สุดยอดก็ควรจะคิดใหม่ครับแล้วก็ควรให้เขาเล่นต่อเพราะเกป้าไม่ใช่แค่ยิงจุดโทษพลาดเท่านั้นครับแต่เขาเซฟจุดโทษไม่ได้เลยมันเจ็บปวดมากและเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนคงไม่เห็นด้วยกับความเห็นนี้นะครับแต่ผมกลับไม่เห็นด้วยกับแมตต์ลอเพราะอย่าลืมนะครับครั้งนั้นเนี่ยเกป้าก็ลงมาช่วยทีมนะครับในการเซฟกับ บียาร์เรอัลเพราะฉะนั้นช็อตเนี้ยมันพูดไม่ได้ครับคุณแน่ใจได้ไงว่าเมนดี้ถ้าลงเล่นอยู่จะเซฟจุดโทษได้คุณอย่าลืมนะฮะเมนดี้นี่ก็ การเซฟจุดโทษแฟนเชลซีรู้ดีอยู่แล้วครับยิงมีก็พลาดเหมือนกันแล้วก็คือจังหวะพุ่งก็แทบจะไม่ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพอพลาดปุ๊บเนี่ยเราจะมาซ้ำเกป้าไม่ได้ผมไม่ได้มีอคติส่วนตัวหรือว่า defense ส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจว่านี่มันคือจุดโทษนะครับขณะที่โคซิชทวีตขอบคุณแฟนบอลครับขอบคุณสำหรับการสนับสนุนที่เหลือเชื่อในเวมบลีย์วันนี้ครับพวกเราจะกลับมาอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็ยังไม่จบง่ายๆครับเรื่องนอกสนามครับเมื่อตัวแทนจากมูลนิธิเชลซีครับยังไม่ตอบตกลงรับช่วงการบริหารทีมจากโรมันอับราโมวิชนะครับเนื่องจากเพิ่งทราบข่าวเมื่อวันเสาร์นี้เองโดยกลุ่มตัวแทนยังมีคำถามสำคัญอีกมากที่ยังไม่ได้รับคำตอบครับและยังอยู่ในช่วงพิจารณา คำขอจากเสี่ยหมีอยู่ล่าสุดมีการประชุมระหว่างตัวแทนและทีมทนายเพื่อเตรียมยื่นข้อเสนอปรับโครงสร้างทีมเพราะตัวแทนมูลนิธิไม่ต้องการดำเนินการหรือแสดงออกใดๆให้เป็นเข้าใจว่าเป็นนอมินีนะครับของโรมันอับราโมวิชนะแต่อย่างไรก็ตามครับประเด็นไม่ใช่ประเด็นหลักที่พวกเขาประชุมกันนะครับเพราะฉะนั้นติดตามให้ดีครับเรื่องนี้แต่แฟนเชลซีอย่าไปกังวลมากนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับน่าจะประมาณนี้ครับเรื่องราวของเชลซีนะครับส่วนใครมีความเห็นหลังเกมยังไงครับที่เชลซีแพ้จุดโทษลิเวอร์พูลลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับแต่อย่าลืมนะฮะนี่เป็นการดวลจุดโทษแล้วก็เชลซีทำได้ดีนะครับผมเชื่อว่าแฟนเชลซีทุกคนก็ไม่ควรตำหนินักเตะนะครับคือถ้าเล่นไม่ดีเสมอแล้วแพ้จุดโทษหรือว่าเล่นไม่ดีเสมอในเวลาแล้วชนะจุดโทษก็ว่าไปอย่างนี่คือเล่นดีแล้วครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของการจบสกอร์ที่ไม่เฉียบขาดเท่านั้นเองที่เหลือถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับก็แฟนเชลซีครับต้องอยู่ให้กำลังใจทีมต่อไปไม่ว่าจะชนะเสมอหรือแพ้แฟนต้อง support กันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ครับหมดเวลาแล้วสำหรับ Blues Today แล้วเดี๋ยวเราเจอกันเย็นนี้ในสิงห์ World of Football ก็แน่นอนครับสนุกสนานกันวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ Blue Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุ๊ก